วัดดอนใหญ่เป็นวัดราษฎร์สังกัดคณะสงฆ์ฝ่ายมหานิกาย ตั้งอยู่ในหมู่ที่ 9 บ้านคลองซอยที่ 8 ตำบลลำลูกกา อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี มีเนื้อที่วัด 20 ไร่ 28 ตารางวา พื้นที่วัดเป็นที่ราบลุ่มแวดล้อมด้วยที่นา วัดดอนใหญ่ เริ่มสร้างเมื่อปีพุทธศักราช 2453 โดยหลวงโยธานฤบาล และนางสะอาดผู้เป็นภรรยา ถวายที่นาประมาณ 13 ไร่ ต่อมานางเพิ่มได้ถวายที่นาอีก 12 ไร่ ชาวบ้านนิยมเรียกกันว่า วัดกลางคลอง8 ตามชื่อภูมิประเทศที่ตั้งวัด สิ่งที่โดดเด่นในวัด คืออุโบสถเงิน เป็นแบบจตุรมุข ชาวบ้านขนานนามว่า อุโบสถเงินในปทุมทอง ภายในอุโบสถ เป็นที่ประดิษฐาน พระประธานองค์ใหญ่สีขาว นามว่า สมเด็จพระสุวรรณ ประทุมพุทธพจนวราภรณ์ หรือหลวงพ่อใจดีมั่งมีสีสุข วิหารประดิษฐานพระพุทธรูปต่างๆ เช่น พระพิฆเนศ พระพรหม องค์ท้าวจตุคามรามเทพ เทพทันใจ พระแม่ธรณี พระศิวลี พระอุปคุต พระพุทธชินราช และไอ้ไข่ ภายในวัดยังมีการสร้างอนุสรณ์ของพระมหากษัตริย์ที่สำคัญ อย่างสมเด็จพระนเรศวรมหาราช พระเจ้าตากสินมหาราช และพระปิยมหาราช เป็นต้น ด้านหลังวัดยังมีบริเวณติดกับลำคลอง สามารถไปให้อาหารปลาได้อีกด้วย